สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 20 เดือน 1 2566 วันศุกร์เนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมหวยลาวพัฒนาของวันที่ 20 เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 18 กันก่อนเนาะจ้า สำหรับลาวพัฒนาของวันที่ 18 โอ้โห แรกๆนี่แอดจอยว่าสิให้สูตรนี้เนาะเป็นสูตรใหม่ แอดจอยคิดว่าสิให้สูตรเด่นกับสูตรกันเนาะจ้า แต่ว่า มื้อนี้งานหลายก็เลยเร่งๆนิดนึงก็เลยเอาสูตรเดิมลงไปเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 18 กันก่อนเนาะจ้า สำหรับลาวพัฒนาของวันที่ 18 แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ 6 กับ 5 ผลจาก 6 ตัวออก 9047 65 สำหรับ ล่างชุด 6 ตัวของเฮานี่บ่มีเนาะจ้า90 ล่างชุด 4 ตัวออก 47 47 นี่ ของแอดจอยหลุดไปเนาะเป็น PPFC จะมี57 67เนาะจ้ะโอ้โหเสียดไปแต้มเดียวเนาะจ้ะ47นี่มาอยู่ในชุด3ตัวที่แอดจอยจับให้เนาะจ้ะเพราะว่าตอนแรกๆแอดจอยว่าสิลงให้สูตรนี้ชุดกันของแอดจอยอยู่ในสูตรนี้นี่มี47แต่แอดจอยลงให้สูตรใหม่ถือว่าเข้ากันไปแบบเต็มๆเนาะ สำหรับล่างชุด4ตัวของเฮา47นี่หลุดไปเนาะจ้า ถ้าพี่น้อง FC ตัดเล่นเนาะจ้าตัดนำไปเป็นแนวทาง47นี่ถือว่าตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะ47สำหรับบน765 65บนนี่ของแอดจอยจับคู่เข้ากันไป ตรงๆตัวเน้นเต็มๆแอดจอยบอกไปแล้วเนาะจ้าว่าสำหรับสูตรตัวเจาะนี่ มือนี้ของแอดจอยชนกันเนาะจ้าสูตรตัวเจาะ65กับ56แอดจอยเน้นเอาอยู่ที่6กับ5มาตรงๆเนาะจ้า65ตัวเน้นเต็มๆสำหรับเลขเด่นเลขรูดของเฮาควบมาเลยเนาะจ้า6กับ5มาแบบเต็มๆเนาะจ้า สำหรับบนเนาะจ้า65ตรงๆเด้อจ้า สำหรับสุด3ตัวเนาะจ้าพี่ FC จ้าอันนี้ก็มาฟังแอดจอยอธิบาย มาฟังแอดจอยอธิบายนิดหนึ่งเนาะจ้าสุด3ตัวมื้อนี้แอดจอยจับพลาดไปเนาะพี่ FC จ้าโอ้โหน่าเสียดายเป็นอย่างมากเนาะจ้า เด่น6รูด6ของเฮามีเด่น5รูด5ของเฮามีเนาะจ้า จับ จับ6 5 7ก็ได้3ตัวโต๊ดจับ5 6 7ก็ได้3ตัวโต๊ดแต่ว่ามื้อนี้แอดจอยรีบเนาะงานหลายอันนี้ขอโม่นี่สักนิดหนึ่งเนาะจะขอโม่สักนิดหนึ่ง ด้วยความที่ว่าแอดจอยงานหลายแอดจอยก็เลยจับให้พี่น้อง FC ไปแบบโอ้โห เดาๆกันเลยทีเดียวสำหรับสูตร3ตัวมื้อนี้เนาะจะทาคือว่าปกติเนาะจะแอดจอยสิ จับวนกันเนาะจะเลขเด่นเลขรูด2ตัวนี่แอดจอยสิจับเด่น6มาใส่กับตัวเจาะ5เด่น5มาจับใส่กับตัวเจาะ6นี่มีมันสิไปใส่เนาะจะเนาะพี่ FC จ้าโอ้โห ถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับสูตร3ตัวของเฮางวดนี้เนาะโอ้โหน่าเสียดายเป็นอย่างมาก คิดแล้วก็เจ็บใจบ่หายเนาะจ้ะโอ้โหมันเคี้ยว บ่เป็นอย่างเนาะจ้ะยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางลาวพัฒนากับแอดจอยในวันที่18เนาะจ้ะถือว่า สุดปังเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อนี้เนาะจ้ะเข้ากันไปแบบตรงๆตัวเน้นเต็มๆ65เด่น6รูด6เด่น5รูด5ของเฮา เด้งเนาะจ้าสำหรับสูตร3ตัวก็อย่างที่แอดจอยบอกไปเนาะจับคู่พลาดไปเนาะจ้าก็ยินดีกับคนที่ตามเนาะจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่20กันเลยเนาะจ้า สำหรับแนวทางวันที่20เนาะจะรับชมไว้เป็นแนวทาง สถิติมีเขามีรุดทุกวันเนาะจ้าผิดพลาดมาแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆแนวทางปังๆขนาดนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้า สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่8มื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้า แล้วก็4กันเบิ้ล88 44เนาะจ้า สำหรับเด่น8รูด8มี8 8 9 8 1 8 3 8 5 8 7 สำหรับพี่น้อง FC ที่ติดตามแอดจอยมาตลอดนี่สิฮู้เนาะว่าลาวพัฒนานี่แอดจอยจับแบบใดเนาะจ้ะแอดจอยสิจับแบบวนกันเนาะจ้ะสำหรับ เลขเด่นเลขรูด2ตัวเนาะจะจับคู่วนกันเนาะแต่งวดนี้โอ้โหพลาด งานเป็นเหตุสังเกตได้เนาะจ้ะ เด่น4รูด4มี45 47 49 41 43สำหรับสูตร3ตัวจะสูตร3ตัวนี่ถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจจังคอยตามเนาะจ้ะเพราะว่าแนวทางหวยลาวพัฒนานี่ถ้าบ่ออกมาแบบสวยงามจริงๆนี่โอกาสสิเข้าสูตร3ตัวนี่คือสิค่อนข้างยากนิดหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะสำหรับสูตร3ตัวจะอยู่ที่4 8 4 9 8 4 3 4 8 5 4 8 1เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับสูตร3ตัวจะ4 8 8 4 3แล้วก็4 8 5สำหรับ สูตร2ตัวจะ4 3แอดจอยขอเน้นเอา พี่น้องละกันจากวันนี้4 3 4 5แอดจอยคิดว่า พี่น้องน่าสิมาน้องวันนี้อ่ะกะ ถ้ามักตัวได้ชอบตัวได้กันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า49 4 87จ้ะ89 81นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของวันที่20เนาะจ้ามื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้านี่ก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนเนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้านอกจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า